วีระคาร์เซอร์วิสครับ Honda Civic FC ยกมาจากระยองอาจจะผ่าดูเลยเกียร์ CVT นะครับเป็นยังไงอาการ นะครับสายพาน CVT ขาดนะครับ ยกมาจากระยองนะไปเที่ยวกันแล้วกลับไม่ได้นะไปต่อไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราผ่าดูเลยนะครับ งานด่วนงานไวนะครับงานด่วนงานไว ดูก่อนเลยเบื้องต้นนะครับ Honda Civic นะครับ Civic FC นะครับสายพาน CVT ขาดนะครับ ไปไม่ได้กลับไม่ถึง กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะครับคือรถยกรถสไลด์มา จากระยองนะครับ บ้านอยู่กรุงเทพนะอยู่หทัยราษฎร์เองนะแต่จะไปเที่ยวไปเที่ยวระยองกันนะเที่ยวเกาะช้างปรากฏว่าไปไม่ถึงนะครับสายพาน หมดกำลังซะก่อนนะครับ หมดแรงซะก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูเลยนะเบื้องต้น มีอะไรบ้างความเสียหาย นะดูกันเลยนะครับ เห็นกันจะๆนะมีอะไรบ้างอือออกมาแล้วครับนะเลขที่ออก มาแล้วสายพาน CVT นะครับสายพาน CVT หนึ่งเส้นนะครับยังขาดไม่หมดยังขาดไม่หมด แต่ก็ส่งกำลังไม่ได้แล้วนะครับ ไม่สามารถส่งกำลังได้แล้วนะฮะเพราะว่าขาด เอาไปใช้มัน อันนี้ อ่ะ เรามาดู ก็เริ่มขาดบ้างแล้วนะจับ สายพาน CVT นะ ยังพอเหลือยังขาดไม่หมดแต่ก็ไม่สามารถส่งกำลังได้นะครับ ครับเกิดอาการวิ่งไม่ได้หมดแรงไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการให้นะครับ เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับ พร้อมทั้งโอเวอร์ฮอนเกียร์เลยนะลูกค้าคันนี้มีงบประมาณนะแบบเอาให้จบไปเลยทีเดียวใช้ได้อีกนานนะครับ นะครับโอเวอร์ฮอนทั้งลูกไปเลยทั้งใบไปเลยนะครับ เอาให้จบๆไปนะครับ แต่ท่านใดงบน้อยจะซ่อมเป็นจุดก็ได้นะเปลี่ยนแค่สายพาน CVT ก็ได้นะเราก็จัดการให้แต่อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับโอเวอร์ฮอนไปเลยนะครับซ่อมทั้งใบไปเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับอ่ะ ถอดเลยยิงน็อตยิงอะไรแกะเลย Honda ซี วี ที ทุกรุ่นนะครับนะครับทุกรุ่นทุกปีนะครับ ถ้ามีเศษเหล็กเศษชิ้นส่วนติดน็อตถ่ายออกมานะครับรีบถ้ายังขับได้รีบขับมาเปลี่ยนสายพานเลยนะจากสายพาน ซี วี ที นะครับ นะครับ ก่อนที่จะขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งไม่ได้เอาครับ